สวัสดีครับ พบกับครูนิพนธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือภาพบรรยากาศของห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าการจัดความสว่างของห้องผ่าตัดให้ได้มาตรฐานเป็นเรื่องที่สำคัญและก็พิถีพิถันมากเลยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเอง เนื่องจากห้องผ่าตัดต้องมีความสว่างมากเพียงพอสำหรับการทำงานที่ละเอียดอ่อน ของศัลยแพทย์แล้วก็พยาบาล แต่ถ้าความสว่างมากเกินไปก็อาจส่งผลต่อแพทย์ โดยแพทย์อาจเกิดการตาพร่าได้ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาปะทะกับแสงจากแหล่งกำเนิดแสงโดยตรง แหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญของห้องผ่าตัดก็คือโคมไฟผ่าตัด แล้วก็โคมไฟเพื่อการส่องสว่างทั่วไปภายในห้อง โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ประกาศมาตรฐานความสว่างของห้องผ่าตัด โดยกำหนดให้โคมไฟที่อยู่เหนือโต๊ะผ่าตัด ควรให้มีความสว่างบนเตียง สองพันสี่ร้อย ลักซ์ หรือมากกว่านั้นครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราสามารถวัดความสว่างได้อย่างไร และความสว่างของที่บ้านหรือที่ในโรงเรียนเนี่ยมีค่าประมาณเท่าใด และเหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆหรือไม่ครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้ที่จำเป็นกันก่อนนะครับ จากการกระทำต่อไปนี้ การกระทำใดบ้างที่อาจเป็นอันตรายต่อดวงตาครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนทำได้ไหมครับ การกระทำใดบ้างครับที่อาจเป็นอันตรายต่อดวงตาครับ ข้อข้อหนึ่งใช่ไหมครับ มองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าในเวลากลางวัน ข้อนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ให้ความเข้มแสงสูงมากครับ ข้อต่อมาคือข้อ ข้อสองครับ สังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาโดยใช้ฟิล์มเอ็กซเรย์ข้อนี้ก็อาจเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ครับ ฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ ถึงแม้ว่าจะสามารถกรองแสงได้บางส่วน แต่ก็ยังไม่มากพอนะครับ เพราะฉะนั้นการสังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาจึงต้องใช้อุปกรณ์ทางแสงครับ เช่น กล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์โดยเฉพาะ ส่วนฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ ฟิล์มถ่ายรูป แผ่นซีดี แว่นกันแดดธรรมดาเนี่ยห้ามใช้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถกรองแสงได้ อยู่ในระดับที่ปลอดภัยครับ ข้อไหนอีกครับที่สามารถเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ คือข้อ ข้อ สาม และข้อ ห้า นะครับ การดูโทรทัศน์ในห้องมืด แล้วก็การอ่านข้อความหรือเล่นเกมในโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือแท็บเล็ตเป็นเวลานานๆ สองข้อนี้ก็อาจเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ครับ ทั้งโทรทัศน์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ และก็แท็บเล็ตต่างก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ในห้องมืดหรือใช้เป็นเวลานานๆ ก็เป็นอันตรายต่อดวงตาได้ครับ เราทราบกันดีนะครับว่าเราสามารถมองเห็นวัตถุต่างๆได้นั้น เพราะว่าแสงจากวัตถุเข้าสู่ตาเราครับ แล้วก็ปริมาณแสงที่เข้าสู่ตาเราก็ส่งผลต่อการมองเห็นด้วยนะครับ เราเรียกปริมาณแสงที่ตกกระทบบนพื้นที่หนึ่งๆว่าความสว่าง โดยความสว่างมีหน่วยเป็นลักซ์ เราสามารถวัดความสว่างที่ตกกระทบบนพื้นผิวหนึ่งได้โดยใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า ลักซ์มิเตอร์ครับ เช่นตอนนี้นะครับ เราวัดความสว่างบนโต๊ะ ได้ หกร้อยสามสิบห้า ลักซ์ครับ และถ้าเราปิดไฟล่ะครับ ค่าความสว่างก็จะลดลง เหลือเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบหก ลักซ์ เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Lux Meter นะครับ ได้จากทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต ซึ่งใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงว่าค่าความสว่างอาจแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่ใช้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสมาร์ทโฟนที่ใช้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ครูจะมาแนะนำก็คือ Physics Toolbox Sensor Suite นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะมีเซ็นเซอร์ที่ใช้ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเราเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็สามารถใช้ได้เลย จะเห็นว่าเราสามารถเลือกได้นะครับว่าในแอปพลิเคชันนี้เราต้องการวัดอะไร ซึ่งจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์เยอะมากจริงๆนะครับ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือ Lux Meter ซึ่งคือมิเตอร์วัดแสงก็คือ Light Meter นะครับ ซึ่งเขาจะแสดงภาพเป็นกราฟนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจเราก็กดไปที่ตรงนี้ครับ Digital Readout ก็คือเป็นตัวเลขธรรมดาเลย อย่างเช่นตอนนี้ก็คืออ่านได้ อ่านค่าความสว่างได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับ แอล เอ็กซ์ ก็คือ ลักซ์ ครับ นักเรียนอาจเคยได้ยินคุณครู หรือผู้ปกครองคอยเตือนนักเรียนอยู่เสมอใช่ไหมครับ ว่าไม่ควรอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงน้อย เพราะว่าอาจเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ครับ และนักเรียนทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วค่าความสว่างที่เหมาะสมสำหรับการอ่านหนังสือควรมีค่าประมาณเท่าใด และถ้าเป็นกิจกรรมอื่นๆล่ะครับ ค่าความสว่างที่เหมาะสมน่าจะมีค่าประมาณเท่าใด ถ้าอยากรู้ลองไปสืบค้นดูได้ครับ ถ้านักเรียนนะครับลองไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับความสว่างที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ นักเรียนจะพบว่ามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย แล้วก็แต่ละข้อมูลอาจจะมีตัวเลขที่อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ครูลองอรวบรวมมาให้นะครับก็จะมีสถานที่ต่างๆที่ ใกล้ตัวนักเรียนนะครับก็จะประกอบไปด้วยบ้านโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็สำนักงานนะครับจากตารางครับนักเรียนจะเห็นว่าแต่ละสถานที่ ก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละกิจกรรมนะครับก็จะต้องการความสว่างที่เหมาะสมที่แตกต่างกัน อย่างเช่นที่บ้านถ้านักเรียนอ อยู่ในห้องนั่งเล่นหรือห้องทำอาหารนะครับก็มีความสว่างที่เหมาะสม ก็อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ลักซ์นะครับ แต่ถ้านักเรียนต้องการอ่านหนังสือหรือทำงานก็จะต้องใช้ความสว่างที่เพิ่มขึ้น เป็นประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลักซ์นะครับ ในโรงเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับ โรงพละศึกษาหรือหอประชุมอาจจะต้องการความสว่างที่ไม่มากนักนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงสามร้อย ลักซ์ แต่ถ้าเป็นห้องเรียนนะครับซึ่งนักเรียนต้องต้องใช้แสงสว่างในการอ่านหนังสือในการจดข้อมูลทั้งหลายลงในสมุดนะครับก็จะใช้ความสว่างที่มากขึ้น เป็น สามร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับ ส่วนความสว่างที่เหมาะสมกับกิจกรรมอื่นๆนักเรียนสามารถดูได้จากตารางครับ ต่อไปนะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ Lux Meter หรือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับไปสำรวจความสว่างของสถานที่ต่างๆซึ่งอาจจะเป็นที่บ้านหรือในโรงเรียนก็ได้นะครับ ครูอยากให้นักเรียนลองสำรวจดูแล้วก็ลองดูนะครับว่าความสว่างนั้นน่ะมีค่าเหมาะสมหรือไม่กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆ ถ้ามันไม่เหมาะสม นักเรียนลองนำเสนอแนวทางในการปรับความสว่างให้เหมาะสมได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยครับ เรามาดูตัวอย่างผลการทำกิจกรรมบ้างนะครับ จากกิจกรรมนะครับเราได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับความสว่างที่เหมาะสมในแต่ละสถานที่ในแต่ละกิจกรรมนะครับแล้วก็เราได้ใช้ Lux Meter ลองวัดความสว่างในแต่ละสถานที่ ดูซิว่าความสว่างนั้นเหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆหรือสถานที่ต่างๆหรือไม่นะครับ จาก ผลการทำกิจกรรมนะครับเราได้ไปสำรวจสามสถานที่คือห้องเรียนห้องสมุดแล้วก็ทางเดินในอาคารเรียนนะครับ ในห้องเรียนเนี่ยความสว่างที่เหมาะสมนะครับก็คือ อยู่ราวๆสามร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ลักซ์ ซึ่งที่วัดได้เนี่ย ได้แค่สองร้อยห้าสิบ ลักซ์ซึ่งน้อยกว่าความสว่างที่เหมาะสมที่กำหนดไว้นะครับ เราก็เลยนำเสนอแนวทางในการจัดความสว่างให้เหมาะสมโดยการเพิ่มความสว่างเข้าไป โดยการติดหลอดไฟฟ้าเพิ่มเติมครับ ส่วนในห้องสมุดก็เช่นเดียวกันนะครับความสว่างที่วัดได้อยู่ที่หกร้อย ลักซ์ ซึ่งน้อยกว่าความสว่างที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นนะครับเราก็เลยนำเสนอว่าอาจจะเพิ่มความสว่างได้โดยการเปิดม่านหน้าต่างหรืออาจจะติดหลอดไฟฟ้าเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ส่วนในอาคารเรียนนะครับส่วนในทางเดินอาคารเรียนนะครับพบว่า ความสว่างที่วัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ลักซ์ซึ่ง อยู่ในช่วง ความสว่างที่เหมาะสมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องปรับ ความสว่างอีกแล้วนะครับ จากตารางนะครับนักเรียนจะเห็นว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยทำกิจกรรมที่หลากหลายในสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งต้องการความสว่างที่เหมาะสมแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องจัดความสว่างของสถานที่ให้เหมาะสมกับกิจกรรมดังกล่าวนะครับ ถ้าความสว่างน้อยไปเราอาจจะเพิ่มความสว่างโดยการเพิ่มจำนวนหลอดไฟฟ้านะครับใช้โคมไฟ เพิ่มขึ้นนะครับเปิดม่านหน้าต่าง แต่ถ้าความสว่างมากไปเราก็อาจจะลดได้ลดความสว่างได้นะครับในการลดจำนวนหลอดไฟฟ้าหรือติดตั้งผ้าม่านบังแสงนะครับ การทำกิจกรรมต่างๆในสถานที่แตกต่างกัน ต้องมีการจัดความสว่างให้เหมาะสมกับกิจกรรมและสถานที่นั้นๆ ถ้าความสว่างไม่เหมาะสมก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานของดวงตาเราได้ครับ ถ้าความสว่างของแสงน้อยเกินไป เช่นการอ่านหนังสือในห้องที่มีแสงสลัวๆ ก็ทำให้เรามองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจน ทำให้ดวงตาทำงานมากเกินไปจากการเพ่งมอง จนในที่สุดเกิดอาการเมื่อยล้าปวดศีรษะ หรือถ้ามีความสว่างของแสงมากเกินไป เช่นการมองวัตถุในเวลาที่มีแสงแดดจ้า ก็อาจทำให้ตาพร่ามัวได้ครับเกิดอาการแสบตาปวดศีรษะได้ ดังนั้นเราจึงต้องจัดให้มีความสว่างให้เหมาะสมและเพียงพอกับการทำกิจกรรมต่างๆครับ จากบทเรียนนี้นะครับเราลองมาช่วยกันทำคำถามท้าให้คิดนะครับเป็น คำถามทดสอบความรู้ของนักเรียนสักข้อหนึ่ง คำถามถามว่านักเรียนคนหนึ่งวัดความสว่างของแสงในห้องเรียนได้สองร้อยห้าสิบลักซ์ นักเรียนคนนี้ควรปรับปรุงความสว่างของห้องเรียนให้เหมาะสมกับการอ่านหนังสืออย่างไร โดยกำหนดให้ความสว่างที่เหมาะสมกับห้องเรียนคือ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย ลักซ์ครับ ช้อยมีอยู่สี่ข้อนะครับข้อก ทาผนังห้องเรียนให้มีสีเข้ม ข้อขอ ติดตั้งกระจกเงานูนขนาดเล็กไว้ตรงมุมห้อง ข้อคอ เพิ่มกำลังของหลอดไฟฟ้าที่ติดตั้งในห้องเรียน และข้องงูติดตั้งหลอดไฟฟ้าให้อยู่สูงจากโต๊ะเรียนมากขึ้นครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับข้อนี้ ความสว่างที่วัดได้จริงในห้องเรียนอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลักซ์นะครับ ซึ่งน้อยกว่าความสว่างที่เหมาะสมในห้องเรียนที่กำหนดไว้คือ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย ลักซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความสว่างให้กับห้องข้อไหนบ้างครับที่เป็นการเพิ่มความสว่างให้กับห้อง ก็คือข้อคอควายนะครับ เพิ่มกำลังของหลอดไฟฟ้าที่ติดตั้งในห้องเรียนนะครับ การเพิ่มกำลังของหลอดไฟฟ้าที่ติดตั้งในห้องเรียนจะทำให้หลอดไฟฟ้าให้แสงสว่างที่เพิ่มขึ้น แล้วทำให้ห้องสว่างเพิ่มขึ้นครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปบทเรียนเกี่ยวกับความสว่างในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ข้อหลักๆนะครับ ที่นักเรียนควรจะได้เข้าใจไว้ ข้อแรกเลยนะครับ คือความสว่างเป็นปริมาณแสงที่ตกกระทบบนพื้นที่หนึ่งๆต่อหน่วยพื้นที่ ความสว่างมีหน่วยเป็นลักซ์ครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วัดความสว่างเราเรียกว่าลักซ์มิเตอร์ และความสว่างก็มีผลต่อการทำงานของดวงตานะครับ เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมต่างๆในสถานที่แตกต่างกัน ก็ต้องมีการจัดความสว่างให้เหมาะสมครับ นักเรียนได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับความสว่างและแสง เราก็จะสามารถจัดความสว่างและแสงให้เหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะทำให้เราทำกิจกรรมนั้นได้อย่างปลอดภัย และก็ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาของเราครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ